สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ธนาคารกสิกรไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ และวันนี้เราจะมาจับตาเศรษฐกิจของประเทศไทย ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพราะว่าตัวเลขในครึ่งปีแรกออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่าไม่ค่อยสวยก็อาจจะพูดอย่างนั้นได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ว่าขณะที่ประกาศตัวเลขไตรมาสที่หนึ่งเศรษฐกิจไทยโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ใช้ได้คือสวยพอขึ้นเวทีประกวดนางงามได้
อ๋อ
แต่ภาพที่มีการฉายในวันนั้นโดยสภาพัฒน์
ค่ะ
ปรากฏว่ามองภาพต่อๆไปไม่ค่อยสวยครับ
นั่นแหละค่ะคือความน่าเป็นห่วง
ครับเพราะ เพราะว่าตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยในช่วงของครึ่งหลังของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราเริ่มมีบรรยากาศของการผ่อนคลายก็คืองบประมาณถูกใช้ในเดือนพฤษภาคมปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทำให้ไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ของปี หกเจ็ด เนี่ยเศรษฐกิจไทยโตเกิน สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ละไตรมาสไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจไทยโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมๆกับตัวเลขของการท่องเที่ยวที่ยังคงใช้ได้
ค่ะ
นะครับเข้ามาเฉลี่ยประมาณเดือนละสามล้านคนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับและตัวเลขส่งออกเนี่ยก็เป็นเลขสองหลักคือขยายตัวสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่หนึ่งโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสวยแต่ปรากฏว่าภาพบรรยากาศข้างหน้าอึมครึมจนทำให้ภาพเศรษฐกิจไทยที่มีการแถลงทั้งปีเนี่ยอาจจะโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และเกมเศรษฐกิจเกมนี้เราต้องรู้ครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นโตเท่าไหร่กันแน่วันนี้จะถอดรหัสให้เกลี้ยงเลย
อ่าจะได้ปรับตัวรับมือได้ทันนะคะ
ใช่
โดยเฉพาะทรัมป์ สองจุดศูนย์ สะท้อนให้เห็นว่ายังมีความไม่แน่นอนเรื่องของเศรษฐกิจโลกอยู่นะคะ
ครับ
มีข้อมูลสถิติของศูนย์วิจัยกสิกรไทยออกมาระบุถึงความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก และมีผลต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยเฉพาะครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย เป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยนะคะศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้ยังมีความไม่แน่นอนสูง แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะเริ่มมีข้อตกลงทางการค้าออกมาโดยเฉพาะกับจีน แต่การบรรลุข้อตกลงกับไทยก็ยังไม่มีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน ในขณะที่แรงส่งจากท่องเที่ยวในปีนี้คาดว่าจะติดลบ ดังนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงยังคงประมาณการเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังของปีนี้ไว้ที่ หนึ่งจุด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่หลังจากสิ้นสุด เก้าสิบ วันเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจากำแพงภาษี ก็ยังมีความไม่แน่นอน ซึ่งยังคงมีความเป็นห่วงและน่ากังวลอยู่นะคะ โดยข้อเรียกร้องของสหรัฐต้องการให้จีนปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศ อาจไม่สามารถทำได้โดยง่าย ดังนั้นโอกาสที่จะมีความตึงเครียดทางด้านการค้าจะยกระดับขึ้น และยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ส่วนในบ้านเราเองก็มีความน่าเป็นห่วงเรื่องของความไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับทางอเมริกาเมื่อไหร่อย่างไร เราก็ยังต้องรอคอยกันอยู่ค่ะ โดยเฉพาะการเจรจาการค้ากับประเทศต่างๆ อย่างอินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซียด้วย ก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันเป็นระยะ แต่ที่แน่ๆกับเวทีแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ไม่ต้องรอแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะมาเปิดประเด็นถอดรหัส แล้วก็เคาะกลยุทธ์ให้เราได้ทราบนะคะ
ใช่ครับ
ว่าจะรับมือกับครึ่งปีหลังนี้อย่างไรกับเศรษฐกิจของประเทศไทย และนี่คือที่มาของ เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงทิศทางเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลัง และจะมาดูกันครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะดีตามคาดหรือจะพลิกโผด้วยปัจจัยอะไรและเราเองจะต้องปรับตัวอย่างไรนะครับจุดที่สำคัญจุดแรกก่อนนะครับตอนนี้ทุกคนนั้นปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจลงว่าทั้งปีนี้จะโตต่ำกว่าที่คาดเดิมทุกคนมองว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยจะโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของภาครัฐครับกระทรวงการคลังประกาศในเดือนเมษายนว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโต สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์นั้นพูดในเดือนพฤษภาคมบอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโตประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝากฝั่งเอกชนนั้นศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่าเศรษฐกิจไทยโต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฝั่งของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนั้นประเมินคร่าวๆอยู่ยังไม่ได้เป็นตัวเลขทางการนะครับประเมินอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกคนเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยนั้นโตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยส่วนใหญ่ แต่มันมีโอกาสที่พลิกผันครับเพราะว่าการเจรจาการค้าสถานการณ์ทางการเมืองยังไม่นิ่งเพราะฉะนั้นจุดนี้เราจึงจะเปิดประเด็นเศรษฐกิจในเรื่องนี้และเดี๋ยวจะถอดรหัสกันให้ชัดเจนเลยครับ
เราต้องรู้เพื่อที่จะชนะแล้วก็รอดไปในเกมเศรษฐกิจเกมนี้ไปด้วยกันนะคะเพราะสิ่งที่เราจะต้องจับตาก็คือการปรับตัวของแฟนๆรายการแก้เกมเศรษฐกิจของเรานั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเกมเศรษฐกิจเกมนี้คนที่เป็นโค้ชนั่งข้างสนามเนี่ยต้องเข้าใจเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีกฎเกณฑ์หลายอย่างว่าทรัมป์จะเจรจาได้สำเร็จกับประเทศไหนบ้าง
ค่ะ
และเราจะต้องเจรจากับ สหรัฐสำเร็จไหมเหตุการณ์อื่นๆมันจะมีอะไรพลิกผันไหมเพราะสงครามรัสเซียยูเครนไม่ได้หายไปนะเผลอๆจะหนักขึ้นหรือเปล่าเพราะสภาพยุโรปนั้น support อาวุธกับยูเครน
ค่ะ
และสถานการณ์อื่นๆอีกมากมายการเมืองไทยเรื่องเหล่านี้ คงจะต้องมาถอดรหัสกันแล้วครับ
ทั้งหมดที่อาจารย์พูดมาจึงทำให้เป็นที่มาของการที่เราจะต้องติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังน่าเป็นห่วง
ครับ
มันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง
ใช่ครับ
และเมื่อเรารู้แล้วเราจะแก้ไขอย่างไร
ครับ
โดยเฉพาะท่ามกลางสงครามการค้าทรัมป์ สองจุดศูนย์ ด้วย
อันนี้ถึงเป็นวาระสำคัญนะครับเพราะว่าการถอดรหัสในครั้งนี้เนี่ยคนที่จะต้องทำหน้าที่ร่วมกันคือรัฐแน่นอนต้องทำ
ค่ะ
นะครับสำคัญมากรัฐเนี่ยสำคัญมากและภาคเอกชนจะต้องปรับตัวตามให้ได้และที่สำคัญภาคประชาชนอย่างเราต้องรู้ครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร
ค่ะ ตัวเลขการส่งออกภาคการท่องเที่ยวผู้ประกอบการต่างๆจะต้องรับมืออย่างไรนะคะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลงลึกในรายละเอียดในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจกันค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากช่วงที่แล้วเราเปิดประเด็นข่าวเด่นไปเกี่ยวกับเรื่องของความกังวลน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะด้วยตัวเลขสถิติของศูนย์วิจัยกสิกรไทยและรวมถึงของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งน่าเป็นห่วงก็คือตัวเลขบอกว่าเศรษฐกิจจะโตไม่ถึง
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะสังเกตเห็นนะครับว่าการเหวี่ยงของการคาดการณ์ตัวเลขเนี่ยเหวี่ยงตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ ไปจนถึงประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นั่นหมายความว่าความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่ยังไม่นิ่งนะขนาดนี้ทำให้การวิเคราะห์เศรษฐกิจยากมาก
อืม
รายการแก้เกมเศรษฐกิจจะค่อยๆถอดรหัสและตามมาเป็นระยะนะครับเพราะว่าโอกาสพลิกผันทางด้านปัจจัยเสี่ยงเนี่ยยังมีอีกเยอะมากวันนี้เราให้เห็นภาพคร่าวๆจากข้อมูลที่เราอยู่ในวันนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งข้อมูลก็คือเสียงสะท้อนจากภาคประชาชนเดี๋ยวเราไปฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจแย่มากแค่ไหนแย่จริงๆหรือไม่นะคะ
สำคัญนะต้องฟัง ครับ ครับ
เราไปติดตามสกู๊ปพิเศษของดร.โสภชาเอี่ยมโอภาสอาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไปสำรวจความคิดเห็นมาไปติดตามกันเลยค่ะ
สถานการณ์เศรษฐกิจไทยภายใต้ของสถานการณ์สงครามการค้าในยุคทรัมป์ สองจุดศูนย์ ยังคงผันผวนมีความไม่แน่นอน ประชาชนคนไทยได้ส่งเสียงสะท้อนต่างๆที่เป็นผลกระทบทางด้านการค้า
เศรษฐกิจดี การค้าขายคล่องก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้ามีกำไรครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวขึ้นมา ผู้คนก็จะระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นทำให้พ่อค้าแม่ค้าอาจจะต้องลดต้นทุนหรือว่าคิดโปรโมชั่นออกมาทำให้กำไรน้อยลงได้ครับ
เทศกิจช่วงนี้ทั้งฝนทั้งลมก็มีผลกระทบหลายอย่างลูกหนึ่งของแพงสองเรายังขายราคาเดิมเพราะว่าเราขึ้นไม่ได้ใช่ไหมพอลูกค้าประจำเรามาเขาก็เคยกินแบบนี้
เศรษฐกิจตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีค่ะ จะลงทุนเพิ่มก็ต้องคิดนิดนึงค่ะ แต่ก็ จะพยายามประคองไปเรื่อยๆค่ะ
เศรษฐกิจตกต่ำการค้าขายก็จะซบเซาลงค่ะ รายได้ของผู้คนแล้วก็ผู้ประกอบการก็จะน้อยลงตามสถานการณ์ของเศรษฐกิจช่วงนั้นค่ะ คิดว่ามีผลมากๆค่ะ
ส่วนใหญ่ค้าขายก็น่าจะประคองซะมากกว่า เพราะว่าค่าครองชีพวัตถุดิบทุกอย่างอ่ะมันค่อนข้างที่จะขึ้นสูงมาก แล้วกำลังซื้อของคนอ่ะมันเหมือนมันน้อยลงอะครับ
ความคิดเห็นของประชาชนทำให้เราได้เห็นว่ายังคงมีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์เศรษฐกิจไทย อย่างไรก็ตามเราคงจะต้องติดตามกันค่ะว่าในครึ่งปีหลังเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป ดิฉันดรโสภชาเอี่ยมโอภาส คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรายงาน
ขอบคุณอาจารย์เฟิร์นมากค่ะ นั่นคือเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยของเราครึ่งปีหลัง
ครับ ก็แน่นอนนะครับว่าประชาชนเนี่ยเขาก็ห่วงอยู่แล้วว่าหลายคนรู้อยู่แล้วครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเพราะถ้าเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลต่อการทำมาหากินมีผลต่อเงินทองในกระเป๋าและทุกคนก็รู้อีกว่าไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจไทยไม่ดีนะแต่ถ้าเศรษฐกิจโลกไม่ดีเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยทันที
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปทราบกันแล้วนะคะว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังน่าเป็นห่วงไปติดตามในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจกันเลยค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงทิศทางเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังและภาพรวมของทั้งปีว่าเศรษฐกิจไทยจะโตเท่าไหร่เราจะถอดรหัสแค่สามรหัสครับ
เริ่มกันที่รหัสแรกเลยค่ะปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจไทยน่าเป็นห่วงและครึ่งปีหลังจะดูซบเซา
ครับ ครับ
เกิดจากอะไรคะ
รหัสแรกที่สำคัญมากๆเนี่ยคือหนึ่งนะครับประเทศไทยมีปัญหาเศรษฐกิจสะสมมานานเพราะตั้งแต่ปัญหาของโควิดปีหกสามและเราเป็นประเทศที่ค้าขายกับต่างประเทศและเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะครับทำให้เราที่เป็นประเทศเปิดค้าขายต่างประเทศเนี่ยเมื่อโควิดมีปัญหาทั่วโลกเนี่ยเศรษฐกิจไทยจึงเติบโตต่ำครับใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ และช่วงโควิดเรามีเศรษฐกิจติดลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
พอหลังจากโควิดมันก็ไม่คลายตัวเพราะขณะที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นจะเจอปัญหาใหม่คือสงครามรัสเซียยูเครนน้ำมันแพงของแพงดอกเบี้ยขึ้นธุรกิจที่มีปัญหาจากการค้าขายในช่วงโควิดก็ขาดเงินขาดทองจะกู้ยืมเงินก็ต้นทุนสูง
ค่ะ
เศรษฐกิจปีหกสี่นะฮะหกสาม หกสี่ หกห้าจึงโตต่ำ ปีหกหกกำลังจะเริ่มต้นเงยหัวขึ้นปรากฏมีการยุบสภาของไทยในเดือนเมษายนกว่าที่รัฐบาลใหม่จะเข้ามาจัดการงบประมาณจะใช้ได้ในเดือนพฤษภาคมปีหกเจ็ด
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจไทยตั้งแต่หกสามถึงหกเจ็ดเนี่ยโตต่ำพอมาต้นปีก็เจอปัญหาชัดเจนครับสงครามการค้าของทรัมป์ สองจุดศูนย์
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะเจอปัญหาสงครามการค้าแต่เดือนกุมภาพันธ์และ ไทยเองก็รับรู้ว่าเราเจอ reciprocal tariff นะครับภาษีตอบโต้และภาษีทั่วไปเราสูง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจีนถูกตั้งกำแพงภาษีสูงมาก
ค่ะ
ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มชะลอนะครับการค้าขายการส่งระหว่างกันก็เริ่มมีปัญหา นักธุรกิจก็ไม่กล้าลงทุนความเชื่อมั่นตกลง
ใช่ค่ะ
และผู้บริโภคประชาชนก็เริ่มขาดความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นผู้บริโภคตกลงต่อเนื่องสามเดือนความเชื่อมั่นนักธุรกิจตกลงต่อเนื่องสองเดือนไม่มีใครกล้าบริโภคมากไม่มีใครกล้าลงทุนมากเอกชนลงทุนไม่มากตัวเลขไตรมาสที่หนึ่งชี้ชัดว่าเอกชนนั้นลงทุนขยายตัวติดลบนั่นคือสาเหตุปัจจัยที่หนึ่งครับเศรษฐกิจไทยนั้นซึมลึกมานานและพอมาเจอทรัมป์
ค่ะ โอ้
สองจุดศูนย์ เศรษฐกิจไทยจึงมีอาการป้อแป้ถอดรหัสที่สองต่อเลยนะครับว่าเมื่อสี่ครึ่งปีแรกแม้ว่าโต สามจุดหนึ่ง แต่ช่วงของไตรมาสที่สองเป็นต้นมานะครับซึ่งปัจจุบันเราอยู่ไตรมาสสอง
ค่ะ
นะครับและจะขึ้นไตรมาสสาม สี่เนี่ยทำให้ทิศทางการคาดการณ์เนี่ยจะมองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะค่อยๆซึมตัวลง แม้ว่าการส่งออกจะขยายตัวได้สูง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนี้นะครับแต่หลายคนบอกว่า จะมีการส่งออกสูงจนถึงเดือนพฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าไทยเจรจาภาษีไม่สำเร็จเราจะสูบภาษีตอบโต้และภาษีจะแพงดังนั้นการส่งออกจะน่าซึมตัวลงสองเนี่ยนักท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมีจำนวนน้อยลงจึงทำให้ทุกคนคาดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะค่อยๆซึมตัวลง
ค่ะ
ต่อมา ปัญหาที่สำคัญมากครับคือการเมือง
ค่ะ
ข่าวลือว่ายุบสภาไหม
อืม อันนี้ก็มีส่วนมาก ๆ เลยนะคะ
ข่าวลือว่าเปลี่ยนปรับครม.ไหม รัฐบาลยังอยู่ได้ไหมจึงทำให้ทุกคนกังวลว่าความนิ่งทางการเมืองเป็นอย่างไร
ค่ะ
และสามปัญหาวุ่นวายที่เจรจากันเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ของประธานาธิบดีทรัมป์ นะครับเพราะตอนนี้เจรจาสำเร็จเฉพาะจีนลดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจีนนั้นเสียภาษีถ้าเข้าสหรัฐ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐเสียภาษีนะครับถ้าเข้าจีน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศอื่นยังไม่มีประเทศไหนเจรจาสำเร็จเลย
ค่ะ
ตอนนี้มีข่าวหลายประเทศอาจจะไม่อยากเจรจาสหรัฐเช่นญี่ปุ่น
อืม
อินเดียหรือว่าเกาหลีอาจจะไม่เจรจาและตอนนี้สหรัฐก็บอกว่าถ้าประเทศไหนเจรจาไม่เป็นผลเขาจะขึ้นภาษีตอบโต้ทันทีความเสี่ยงนี้แหละครับจึงทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นไตรมาสที่สอง สาม สี่จะค่อยๆซึมตัวลง
นั่นคือการถอดรหัสข้อที่สอง
ข้อที่สองใช่ครับ
ไปข้อสุดท้ายข้อที่สามนี่นะคะ แนวทางในการรับมือและแก้ปัญหานี้ทำยังไงคะ
อันนี้สำคัญมาก จุดแรกเนี่ยเราคงต้องตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเพราะเราไม่รู้ว่าทั้งโลกเจรจากันสำเร็จแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าทุกคนถูกภาษีตอบโต้และทำสงครามการค้ากันไปกันมาเนี่ยอันนี้จะหนัก เราจะต้องตั้งรับดีๆแต่เรายังคาดหวังว่าประธานาธิบดีทรัมป์เริ่มจะมีแนวนโยบายที่ผ่อนคลายมากขึ้น
ค่ะ
เขาเจรจากับจีนสำเร็จหวังว่าเขาจะค่อยๆเจรจาประเทศอื่นและเราก็คงจะเจรจาได้ผลตามหลักห้าข้อนะครับเพราะถ้าสมมติว่าการเจรจาได้ผลระดับหนึ่งหรืออย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยต้องทำสองอย่างแน่ๆ
ค่ะ
หนึ่ง ต้องไปเจรจาตามเงื่อนไขนั้นซึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์ออกมาพูดว่าเจอผู้แทนการค้าสหรัฐชื่นมื่น
อืม
บรรยากาศดูดีสกอตต์เบเซนนะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐไปพูดที่เวทีที่ซาอุบอกว่าไทยยื่นข้อเสนอดีๆน่าจะมีโอกาสที่ดี ทำให้ไทยอาจจะเสียภาษีตอบโต้ไม่สูง นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำแน่ๆคือเจรจา
ค่ะ
ให้ไทยได้ภาษีตอบโต้ต่ำและเสียภาษีต่ำที่สำคัญครับอาจารย์ปอ
นั่นก็คือ
กระตุ้นไง
อา เราต้องดูแลตัวเองแล้ว
ใช่ต้องให้วิตามินกับเศรษฐกิจไทย
แต่มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งรัฐบาลเขาบอกว่าไอ้ที่จะแจกเงินหมื่นเนี่ยเขาบอกว่าขอพักไว้ก่อนนะแฟนคลับ พักไว้ก่อนตอนนี้ชาติต้องการเม็ดเงิน หนึ่งจุดห้า แสนล้านเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ซึ่งแนวทางนั้นชัดเจนนะครับว่าหนึ่งต้องสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวสนับสนุนผู้ประกอบการเพื่อให้เขาส่งออกได้
ค่ะ
และต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยระบุว่าเห็นด้วยกับการไปดูแลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามการค้า
ค่ะ
ดังนั้นนโยบายการคลังต้องทำเร็ว และทำให้เกิด ผลจริงๆ ซื้อของไทยซื้อวัตถุดิบในประเทศส่วนใหญ่และทำให้เกิดการจ้างงานภายในประเทศให้มาก
ค่ะ
และถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้เม็ดเงินในการลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานภายในให้รัฐวิสาหกิจนั้นลงทุนเพิ่มเติมนี่คือไตรมาสที่สาม
ค่ะ
สี่ต้องเร่งทำ
นั่นคือมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
ส่วนหนึ่งการคลังแต่มาตรการการเงินนั้นคลังกับแบงก์ชาติควรต้องคุยกันว่าแบงก์ชาติจ๋าช่วยดูแลเรื่องดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
ถ้ามันจำเป็นต้องลงลงอีกนะ
อา อันนี้ดูแลให้ภาคประชาชนหน่อย
อ่าใช่เพราะลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยปีแล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันลดมาจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ยังลดลงได้อีกในปีนี้นะครับต่อมาคือไปคุยกับแบงก์คุยกับแบงก์ว่า
ค่ะ
แบงก์ครับปรับโครงสร้างนี้ได้นะพยายามปล่อยสินเชื่อหน่อยนะเงินจะได้สะพัดเพราะ
อืม
เอส บี ตอนนี้ต้องการเงินนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือกระทรวงการคลังต้องคุยกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจให้กระจายเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนี่แหละครับคือสามรหัสสำคัญและถ้าทำได้แบบนี้เศรษฐกิจไทยจะยืนตัวใกล้เคียง สองเปอร์เซ็นต์ และจะเริ่มฟื้นตัวในช่วงของประมาณปลายไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ครับ
อดใจรอสักครู่เดียวค่ะเราจะพักกันก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจกันค่ะ กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ หลังจากที่มีการเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจไปแล้วก็ถอดรหัสไปเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทย ในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางแก้ไขรับมือของภาคประชาชน ผู้ประกอบการต่างๆด้วย ตอนนี้ได้เวลาของทุกท่านแล้ว พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยในช่วงของเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงข้อกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย โตโยต้า โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาดูว่าภายใต้ทรัมป์ สองจุดศูนย์ และเศรษฐกิจที่ซึมตัวลงชะลอตัวลงนั้นเราจะปรับตัวอย่างไรแต่นี่มาดูภาคที่สำคัญเราต้องเข้าใจนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ภาคเอกชนต้องปรับตัวให้ได้เพราะภาคเอกชนนั้นจะ ผูกพันกับการ พลิกฟื้นเศรษฐกิจโดยการที่เขาส่งออก
ค่ะ
เขารับมือกับการท่องเที่ยวเศรษฐกิจที่มีปัญหานั้นเป็นทั้งโลกครับเพราะเจอสถานการณ์ของทรัมป์ สองจุดศูนย์ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำคือเอกชนจะต้อง ปรับในเรื่องของกระบวนการการผลิตให้มีต้นทุนให้ต่ำมากๆ
อืม
เพราะไม่ว่าถูกภาษีอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะได้แข่งขันได้
นี่คือกลยุทธ์ในการที่จะแก้ไขเลยนะคะ
กลยุทธ์ชัดๆนะครับเพราะว่ารัฐจะต้องพยายาม ต่อรองกับสหรัฐให้เราเสียภาษีใกล้คู่แข่งให้มาก
ค่ะ
และเราทำต้นทุนให้ต่ำเมื่อทุกคนคู่แข่งเราก็เจอภาษีใกล้กับเราเราเจอภาษีใกล้กับเขา เวลาเราเสียภาษีที่สหรัฐอเมริกาดึงต้นทุนต่ำลงหน่อยราคาขายต่ำลงหน่อยเราจะยังขายแข่งได้เพราะสินค้าไทยนั้นตลาดสหรัฐต้องการ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าตลาดทั้งโลกเหมือนกันครับถ้าประเทศอื่นเขาเจอปัญหาถูกกีดกันทางการค้าเขาก็จะมีกำลังซื้ออ่อนแอลงเราจึงต้องลดต้นทุนและขายกับทั้งโลก
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสองคือช่องทางในการที่เราจะ ต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องส่งข้อมูลข่าวสารไปให้สมาคมการค้าต่างๆเพื่อจะส่งสัญญาณกับภาครัฐว่าเราจะทำอย่างไร ต่อมาคือพยายามคุยกับแบงก์ในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ถ้ามีอยู่คุยกับแบงก์นะครับเกี่ยวกับการทำโครงการการนำเงินไปใช้จ่ายอย่างไรเพื่อประคองสถานการณ์เศรษฐกิจเพื่อลงทุนตรงส่วนนี้ คุยกับแบงก์ดีๆสภาพคล่องจะได้ดี พยายามที่จะนะครับดูแลในเรื่องของการใช้ไฟอย่างเหมาะสม ลดต้นทุนบางอย่างนะครับปรับปรุงเครื่องจักรบางอย่างเพื่อดูแลต้นทุนเหล่านี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและที่สำคัญครับฟังลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรปรับแพคเกจจิ้งปรับคุณภาพสินค้าให้เป็นไปตามเขา
ค่ะ
อันนี้คือภาคของเอกชน
ปรับตัวให้เข้ากับเหตุการณ์
ใช่สำหรับภาคประชาชนนั้นสำคัญนะครับว่าตอนนี้ธุรกิจเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าเขาจะต้องประคองสถานการณ์
ค่ะ
เขาจะไม่จ้างงาน เยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับดังนั้นคนที่มีงานอยู่แล้ว รักษาเก้าอี้ครับ ทำตัวให้เข้มข้นทำงานอย่างจริงจังนายจ้างเพิ่มเงินเดือนให้ไม่มากเรื่องต่างทนหน่อยเพราะมันเจ็บกันทั้งประเทศ
ค่ะ
ต้องพยายามปรับคุณภาพการทำงานตัวเองนะครับ
แต่อีกหนึ่งกลุ่มที่เรามองข้ามไม่ได้
ครับ
คือคนที่ไม่มีงานทำ คนว่างงานคนตกงานนั่นเองเขาจะต้องทำยังไงดีคะ
ครับ ตรงนี้ สำคัญครับเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยโดดเด่นเนี่ย
ค่ะ
การจะหาลำไพ่พิเศษหางานพิเศษเนี่ยมันไม่ง่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือค่าตัวเท่าไหร่เขาให้มารับไปเถอะ
ค่ะ
และจะต้องปรับคุณภาพไปได้ครับยุคนี้ใช้ เอ ไอ ใช้ เอ ไอ อย่างชาญฉลาดได้ไงยุคนี้เน้นภาษาจีนภาษาอังกฤษฝึกภาษาในช่วงนี้ซะมหาลัยหอการค้าไทยเราเปิดสอนนักศึกษาปีหนึ่งถึงปีสี่ด้วยการเป็น เอ ไอ Smart User
อา
เป็นคนใช้เอ ไอ อย่างชาญฉลาดครับดังนั้นเราเตรียมให้
ใช่แล้วค่ะ
บัณฑิตของเราเนี่ยหรือนักศึกษาของเราเนี่ยได้ใช้ เอ ไอ อย่างชาญฉลาดและใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตนะครับในการเรียนการสอนใช้ เอ ไอ ในการช่วยในการทำงานเพราะวันนี้เราคุยกับภาคเอกชนนะเขาบอกว่า
ค่ะ
เขาต้องการคนที่ใช้เทคโนโลยีได้อย่างชาญฉลาด
ซึ่งก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะ iPad นักศึกษาได้รับทันทีเลยหนึ่งเครื่อง
ใช่ใช่ครับและที่สำคัญนะเป็นที่มาที่ทำให้มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราได้ Apple Distinguished School
ค่ะ
เป็นมหาวิทยาลัยที่โดดเด่น ทางด้านการใช้ ไอ ที จาก Apple เราเป็นมหาลัยเดียวในอาเซียนครับที่ได้
อ๋อ เรียกว่าเป็นการเคาะกลยุทธ์ที่ครอบคลุมเนื้อหามากๆเลยนะคะ ต้องไปเรียนที่
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดรับสมัครอยู่ครับ
ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการถอดรหัสเคาะกลยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังจะต้องปรับตัวรับมืออย่างไร ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเศรษฐกิจออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
ตัวเลขฉายออกมาแบบนี้ ครึ่งปีหลังน่าเป็นห่วงแบบนี้
ครับ
แล้วท่องเที่ยวจะอย่างไร
วันนี้เวลาหมดแล้วนะ จะพูดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ จึงเป็นเรื่องที่จะต้องต่อสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าครับ
สัปดาห์หน้ามาเราจะแก้เกมเศรษฐกิจด้วยกันว่าเอาล่ะ
แน่นอนฮะ
เมื่อท่องเที่ยวเจอปัญหาแบบนี้นะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจ แล้วก็รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมที่พักโฮมสเตย์วิสาหกิจชุมชนทุกอย่าง
ครับ
เราจะไปคุยกันสัปดาห์หน้า อาจารย์จะถอดรหัสแบบละเอียดเลยนะคะ
ครับ
ติดตามให้ได้นะคะห้าทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี สามสิบสาม กับรายการแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ